สวัสดีผู้ปกครองนักเรียนนะคะวันนี้นะคะเราก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งเนาะสำหรับคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะมา เปรียบเทียบค่าของตัวเลขนะคะ โดยใช้เครื่องหมายนะคะ เรามาดูเครื่องหมายกันก่อนนะคะ เครื่องหมายนี้คือเครื่องหมายเท่ากันนะคะ จะมีขีด2ขีดแบบนี้นะคะ ต่อไป เครื่องหมายไม่เท่ากัน มีเครื่องหมาย2ขีดและจะมีเครื่องหมายทับลงมาแบบนี้นะคะ เราเรียกว่าเครื่องหมายไม่เท่ากันนะคะ ต่อไปค่ะ เครื่องหมายมากกว่านะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ และเครื่องหมายน้อยกว่านะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าดูแล้วเนาะเครื่องหมายสองเครื่องหมายนี้นะคะ มันจะสลับกันแบบนี้นะคะ เปรียบเทียบกันได้อันนี้คือเครื่องหมายมากกว่า อันนี้คือเครื่องหมายน้อยกว่านะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูการเปรียบเทียบจำนวนกัน ถ้าครูติดรูปภาพนะคะ เราจะมาเปรียบเทียบจำนวนเท่ากันและไม่เท่ากันก่อนนะคะ นักเรียนดู รูปภาพต่อไปนี้นะคะ เราจะมาดูว่า สองรูปนี้มีจำนวนเท่ากันหรือไม่เท่ากันนะคะ จะแบ่งเป็นสองฟากนะคะ สองด้าน ดอกไม้ ด้านนี้มีสองดอกนี้อีกสองดอกเนาะนักเรียนสังเกตดูนะคะฟากนี้มีดอกไม้สองดอก และด้านนี้ก็มีดอกไม้อยู่สองดอก ระหว่างจำนวนนี้นะคะ เราจะใช้เครื่องหมายเท่ากันกับไม่เท่ากันก่อนนะคะ นักเรียนดูว่าเราจะใช้เครื่องหมายอะไรนะคะ ระหว่างเครื่องหมายเท่ากันกับไม่เท่ากันลองตอบสิคะ อะไรเอ่ย เราจะใช้เครื่องหมาย เท่ากันก่อนนะคะ ฟากนี้ก็มีสองดอกฟากนี้ก็มีสองดอก เราจึงใช้เครื่องหมายเท่ากันนะคะ ต่อไปนักเรียนมาดู อันนี้ฟากนี้มีดอกไม้อยู่3ดอก ฟากนี้มีดอกไม้อยู่2ดอก นักเรียนคิดว่าจะใช้เครื่องหมายอะไร นะคะ ระหว่างเครื่องหมายเท่ากันกับไม่เท่ากัน ตอบได้ไหมคะ คือ เครื่องหมายไม่เท่ากันนั่นเองนะคะ นักเรียนเห็นแล้วเนาะเราเปรียบเทียบ สิ่งของหรือจำนวนอะไรก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวเลขกันนะคะ ตัวเลข8กับ9 3กับ4 9กับ9เราจะใช้อะไรเครื่องหมายอะไร จะให้เลือกใช้เครื่องหมายเท่ากันกับไม่เท่ากันก่อนนะคะตอบได้ไหมคะระหว่าง8กับ9จะเป็นเครื่องหมาย8ไม่เท่ากับ9ตรงนี้เนาะเราจะใส่เครื่องหมายนี้ลงไปนะคะ และ3กับ4เท่ากันหรือไม่เท่ากันคะไม่เท่ากันนะคะ และระหว่างเลข 9 กับเลข 9 จะใช้เครื่องหมายเท่ากันนะคะใส่ลงไปเลยเพราะเลข 9 นะคะกับเลข 9 มีจำนวนเท่ากันใช้เครื่องหมาย เท่ากันนะคะ ค่ะเมื่อกี้นะคะนักเรียนรู้จักการเปรียบเทียบจำนวนโดยใช้เครื่องหมายเท่ากันและไม่เท่ากันไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูการเปรียบเทียบค่าของจำนวนนะคะโดยใช้เครื่องหมายมากกว่าและเครื่องหมายน้อยกว่านะคะ สองเครื่องหมายนี้นะคะนักเรียนสังเกตดูดีๆนะมันเขียนคล้ายๆแต่ว่ามันจะกลับด้านกันอยู่นะคะอันนี้คือเครื่องหมายมากกว่าและอันนี้คือเครื่องหมายน้อยกว่านะคะนักเรียนลองมาดูรูปภาพนี้นะคะ รูปดอกไม้นะคะจำนวนของดอกไม้ในแถวที่1ก่อนนะคะดอกไม้อยู่2ดอกและด้านนี้จะมีดอกไม้อยู่3ดอกถ้าครูบอกว่าเราจะเปรียบเทียบกันโดยใช้เครื่องหมายมากกว่านะคะและเครื่องหมายน้อยกว่านักเรียนลองดูสิคะว่าด้านนี้มีดอกไม้2ดอก ด้านนี้มีดอกไม้3ดอกไหนมีน้อยกว่ากันคะ ก็คือ2ดอกน้อยกว่า3ดอกอยู่แน่นอนแล้วนะคะและจำนวนนี้ค่ะ แถวนี้นะคะแถวนี้มีดอกไม้อยู่2ดอกนะคะและ ฝั่งนี้จะมีดอกไม้อยู่1ดอกถ้าเราเปรียบเทียบกันนะคะดอกไม้2ดอกก็จะมากกว่าดอกไม้ที่มีจำนวน1ดอกใช่ไหมคะ เราจะมาใส่เครื่องหมายยังไงนะคะนักเรียนลองดูในการอ่านหรือว่าใส่เครื่องหมายนะคะเราจะอ่านจากด้านซ้ายนะคะด้านซ้ายซ้ายมือของเรานะคะคือด้านนี้ซ้ายมือของนักเรียนนะคะ จากด้านซ้ายมือมาหาด้านขวามือเราจะต้องบอกว่า2น้อยกว่า3ใช่ไหมคะ2น้อยกว่า3นะคะแล้วด้านนี้มีดอกไม้2ดอกซึ่งมันมีมากกว่า1ใช่ไหมคะมาถ้านักเรียนสังเกตดู มันจะอ้าปากเนาะมันจะอ้าปากครูเรียกว่ามันอ้าปากเนาะไปหาจำนวนที่มากกว่าเนาะเหมือนปลาใช่ไหมคะมันจะงับเหยื่อมันจะกิน เหยื่อที่มากกว่านะเปรียบเทียบแบบนี้เนาะแต่เวลาอ่านน่ะเราจะอ่านบอกว่า2น้อยกว่า3 2มากกว่า1เห็นไหมคะเดี๋ยวนักเรียนลองมาดูนะคะจากตัวเลขนะคะจำนวนเหล่านี้นะคะเราจะใส่เครื่องหมายอะไรดีนะคะนักเรียนสังเกตดูเลข8นะคะ8กับ9เปรียบเทียบกันนะคะระหว่าง8กับ9เวลาเราอ่านเราจะต้องอ่านจากด้านซ้ายมือก่อน8มากหรือน้อยกว่า9คะ8ต้องน้อยกว่า9ใช่ไหมคะเราจะใส่เครื่องหมายแล้วคะก็ต้องใส่เครื่องหมายน้อยกว่าแบบนี้ เนาะ ต่อไป3กับ4เปรียบเทียบกันนะคะเราจะต้องอ่านจากด้านซ้ายมือของเรามาเสมอนะคะ3กับ4 3น้อยกว่า4ใช่ไหมคะเราจะใส่เครื่องหมายน้อยกว่านะคะ3น้อยกว่า4ก็เอาเครื่องหมายน้อยกว่ามาใส่ตรงนี้ แบบนี้เนาะก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะต่อไปมาเปรียบเทียบจำนวนระหว่าง1กับ0นะคะ1กับ0อันไหน มากกว่ากันก็คือ1เวลาเราอ่านเราก็ต้องอ่านจากด้านซ้ายมาอยู่แล้วใช่ไหม1มากกว่า0เราก็จะต้องใส่เครื่องหมายมากกว่าตรงนี้นะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันในห้องนะคะ เจอกันในห้องนักเรียนมาตอบครูด้วยนะ เราก็จะได้เครื่องหมายแบบนี้นะ1มากกว่า0ต่อไปค่ะ9กับ6 9ก็มากกว่า6อยู่แล้วใช่ไหมคะนักเรียนคิดว่าเราจะใส่เครื่องหมายอะไรคะตรงนี้เครื่องหมายมากเนาะ9มากกว่า6นะคะเครื่องหมายมากกว่านะคะเห็นไหมนี่คือเครื่องหมายมากกว่าเนาะต่อไประหว่าง8กับ4 8มากกว่า4ใช่ไหมคะตรงนี้เราก็จะต้องใส่เครื่องหมายมากกว่านะคะเอาเครื่องหมายมากกว่ามาใส่นะคะง่ายไหมคะ ง่ายหรือยากตอบให้ครูได้ยินหน่อย ตอบดังๆเลยนะคะตอบให้ผู้ปกครองได้ยินเนาะ ต่อไประหว่าง5กับ7ค่ะเลข5น้อยกว่าเลข7ใช่ไหมคะตรงนี้เราก็ต้องใส่เครื่องหมายน้อยกว่านะคะก็เครื่องหมายนี้ออกมาแบบนี้นะคะ และอันสุดท้ายนะคะ ระหว่าง1กับ2นะคะ เราก็จะใส่เครื่องหมายอะไรเราก็มาดูเราอ่านไปเลย1น้อยกว่า2นะคะก็ต้องใส่เครื่องหมายน้อยกว่านะคะเข้าใจไหม แบบนี้เนาะเรื่องนี้นะคะนักเรียนสามารถ ดูตัวอย่างนะคะศึกษาความรู้ได้จากในหน้า50เพิ่มเติมได้นะคะเรื่องของการเปรียบเทียบจำนวนโดยใช้เครื่องหมายมากกว่าและน้อยกว่านะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูก็ขอลานักเรียนไปก่อนแล้วเรามาเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย